ตำรวจบุกรวบแก๊งปาร์ตี้มั่วสุมไม่สนเคอร์ฟิวไม่แคร์โควิด ตำรวจตรวจค้นโรงแรมหรูย่านเลียบทางด่วนรามอินทราหลังได้รับแจ้งว่ามีการแอบจัดปาร์ตี้ในช่วงเวลาเคอร์ฟิว โดยจากการเข้าตรวจสอบสามารถจับกุมชายหญิงได้หกคนขณะกำลังกินข้าวและดื่มสุราในงานวันเกิดอย่างสนุกสนาน ลักษณะที่เกิดเหตุเป็นโรงแรมหรูเจ้าหน้าที่ได้นำกำลังเข้าตรวจค้นห้องพูลวิลล่าสองซึ่งเมื่อไปถึงห้องพักดังกล่าวพบวัยรุ่นชายหญิงหกคนนั่งดื่มสุราและเปิดเพลงส่งเสียงดังอยู่จึงแจ้งให้ปิดเครื่องเสียงและขออนุญาตทำการตรวจค้น จากการตรวจค้นพบสุราต่างประเทศห้าขวดเบียร์เก้าขวดโซดาหกขวดถุงยางอนามัยที่ใช้แล้วสองกล่องเจลหล่อลื่นสองขวดจึงได้ทำการจับกุม เบื้องต้นเจ้าหน้าที่แจ้งข้อกล่าวหามั่วสุมฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสน.ลาดพร้าวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป